วันที่ สิบสาม กันยายน ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาล นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา พร้อมด้วยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งได้ดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาตามโรดแมพที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง การจำหน่ายสลากดิจิทัล หก งวดที่ผ่านมา ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา ทำให้เห็นว่าสลากราคา แปดสิบ บาทมีอยู่จริง ประชาชนให้ความสนใจ เมื่อถูกรางวัลก็ขึ้นเงินรางวัลสะดวกง่ายไม่ยุ่งยาก สำหรับงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเพิ่มสลากเข้าไปในระบบดิจิทัลเป็น สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฉบับ จำนวนตัวแทนจำหน่าย สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย พร้อมกันนั้นก็ได้เพิ่มจุดจำหน่ายสลาก แปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก จุดกระจายอยู่ทั่วประเทศ และในระยะต่อไปจะมีการจำหน่ายที่จุดบริการน้ำมันทั่วประเทศด้วย สำหรับการบังคับใช้กฎหมายกับแพลตฟอร์มที่กระทำผิดกฎหมายในความผิดฐานเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าราคาที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลในระบบออนไลน์ทั่วประเทศ ขณะนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด แพลตฟอร์ม มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินคดีแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นความผิดตามพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมพรบขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมพรบคุ้มครองผู้บริโภค พรบคอมพิวเตอร์ พรบการพนัน และข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอปิดเว็บไซต์ที่กระทำผิด และต้องรอคำสั่งศาลในช่วงปลายเดือนนี้ต่อไป